อัปเดตออฟฟิศใหม่นะฮะ ตอนนี้ พื้นด้านหน้าก็เสร็จแล้วนะฮะต่อไป น้องแฝดก็มาเดินวิ่งเล่นได้ตรงนี้ แล้วก็ ห้องนี้ก็เสร็จแล้ว เตรียมติดตั้งกระจกนะฮะ เตรียมติดตั้งกระจก ทำแป๊บเดียวเอง ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะ เจ็ดแปดวัน รวมๆแล้วนี่วันนี้ช่างกระจกมาติดตั้ง อย่างสวยนะฮะ เอฟ ซี โอ้กระจก ประตูบานใหญ่มากเลย ไม่ได้อัปเดตนานนะฮะ บางคนอาจจะตามไม่ทัน อาจจะไปดูในช่องย่านก แล้วเห็น อันนี้เป็นกระจกบานใหญ่ นั่งตรงนี้ได้นี่เด็กๆก็จะเดินเล่นได้ ด้านหน้านี่สำคัญ เมื่อก่อนเราก็จะพาไปข้างนอกแต่ทีเนี้ยต่อมาเนี่ย เราสามารถที่จะพา ให้ น้องๆเขาอยู่แถวนี้ได้นั่งเล่นตรงนี้ กินข้าวกินข้าว ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ อาจจะยังรกๆอยู่แล้วก็มีห้องน้ำด้านหน้าด้วย ซักผ้าได้ด้วย ฉาบอย่างไวนะ ระดม ทีมงาน แต่ละวันนี่เกือบสามสิบชีวิต ใกล้เสร็จแล้วนะพี่น้อย ใกล้เสร็จแล้วพี่น้อยทำสองจ็อบนะฮะ ทั้งพี่เลี้ยงด้วย นี่ โอ้ ย่านกก็เร่งนะฮะเร่งให้มันเสร็จเร็วๆน้องๆเขาจะมีที่เดินที่ อ่า วิ่งเล่นแล้วก็รับแขกได้ด้วย แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพอย่านกทำบ้านด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนออฟฟิศแล้วก็ เวลา ทำกับข้าว ทำอะไรก็จะอยู่ตรงโซนนี้ได้นะฮะเพราะเดี๋ยวย่านก จะขึ้นข้างหลังอีกหลายหลัง ตรงนี้ก็จะเป็น จุดรวมพล มีทุกอย่างนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าลานซักล้าง มีห้องน้ำ รั้วก็ขึ้นแล้ว ไม่ได้อัปเดตนาน อ่ะ เอฟ ซี อาจจะตกใจนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมากกว่า สามสิบชีวิตนะฮะมารุมงานตรงนี้ให้เสร็จเร็วๆให้เร็ว เนี่ยปู่รุดกำลังวัด หลังคาอยู่
ถูกนะลูก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับ วันนี้เรา มาที่ร้านอาหาร
ร้านชื่อว่าร้านใบตองอะค่ะย่านกนัดมาร้านนี้ร้านนี้เรายังไม่เคยมากันเลย ก็เลยพาลูกๆมาด้วยตอนนี้นั่งกันอยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างนอกนะฮะ พอดีว่าพี่ติ๊กจะกลับ ต่างประเทศนะฮะ ก็เลยมา จัด
มาทานข้าวด้วยกันก่อนไป
เลี้ยงส่ง ใช่ ยานกเรามาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ยวันนี้
ร้านอาหารครัวใบตอง
อ๋อ
ครัวใบตองเนี่ยเขาเปิดมาสามสิบกว่าปีละ
โอ้
<laughs> เป็นร้านอาหารประมาณว่าอาหารป่าปลาแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เป็นอาหารแบบอาหารแบบป่าป่าจริงๆปลาก็ปลาแม่น้ำจริงๆอะไรเงี้ย ที่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของที่นี่คือแกงคั่วหอยขม
มีหน้าย่านกเลือกร้านนี้นะฮะ
<laughs> ร้านนี้
เป็นร้านพิเศษเลย
ใช่
วันนี้จัดพิเศษเลยนะฮะ
เขาเปิดมานานแล้วมั้ง
ชุดสวยจังเลย ใครซื้อให้เนี่ย เอ๊ะ
ใส่ใส่ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งครั้งแรกเลย
ย่านกซื้อให้มาคนละสองชุดไง
ย่านกจัดให้นะฮะ
สีน้ำเงินขาวกับเหลืองขาว
อ๋อ
ดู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 
ดูความพยายาม
ดูจะ เขาจะเปิดประตูเองให้ได้ ไปหาคุณแม่ดูดู
แม่อยู่ข้างใน
เรายังไม่เข้าไปเนาะ
ก่อนมามามาโอ้
ไปไหนเอาไปไหนเดินตามเดินตามเดินตามกันเร็วเร็วเดินตามกัน
จับปูใส่กระด้งแล้ว
เดินตามกันเร็ว
มังกรวิ่งไม่หยุดเลย
ยายก็ต้องเดินตามเขา
วิ่งไม่หยุดเลย เออ โอ้โหอ้าวจะไปหอมพี่เหรอลูก หอมแก้มพี่เหรอลูกโอ้
เออ
เดิน โอ้ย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 ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ใครมา
แล้ว
ใครมาครับ
นั่นซื้อขนมมาหน่อยมาอีกแล้ว
โอ้ มีของฝากติดไม้ติดมือไปด้วย
วันนี้ใส่สีเหลือง
วันนี้วันจันทร์
วันนี้ใส่สีเหลืองเอ้ยใส่สีเหมือนเดียวกันเลยเนี่ยสี
ชุด ยานกซื้อให้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของย่านก แม่ซื้อมาเนี่ยหลงทางกัน นี่ของ
ขอบคุณครับ
น้องเนง
ขอบคุณครับ
อันนี้ของอะไรเนี่ยย่าอ๋อที่ที่โอ้โห
มีหลวงหลวงพ่อพระพุทธชินราช หนึ่งหนึ่งร้อยองค์หนึ่งร้อยองค์
ขอบคุณค่ะ บัว
อาช่วยถือคนละชุดละชุดเลย
ของฝากมาใช่ไหมติ๊กไอว่าจะแวะเข้าไปไหว้สักหน่อย คนเยอะมากเลยวันนี้วันนี้ไม่รู้
โอ้หายากกัน
โอ้
เป็นไรคนเยอะมากเลย
โอ้ หายากกันใหญ่เลย
เอบอกว่าย่าย่าที่ขอถุงนี่
ลุกลุก
เนี่ยไอที่จะมาอยู่พิษณุโลกชอบมากเลยเนี่ย
ตุ๊ตุ๊จ้าตุ๊จ้าตุ๊จ้า
ต้องเก็บไว้ให้ จ้า
เจ๊แดงเช็ดหน่อย
จ้า
ขอบคุณค่ะ มิเกลขอบคุณหรือยัง ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ชอบจะได้กลับบ้านเลย
ช่างกระจกมาถึงแล้วนะฮะ เมื่อกี้ถามเขาบอกว่าเสร็จทันไหมวันนี้เขาบอกว่าวันนี้ก็เสร็จ นี่นะฮะ มุมมองจากข้างนอกสวยงามเป็นสีแนวเดียวกับที่ย่านกอชอบเลือกนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำด้านในก็กว้างนะฮะ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ บัวตรงขอบด้วย กระจกก็ติดตั้งเรียบร้อย คิดว่าเย็นๆวันนี้นะฮะ ก็น่าจะเข้าไปทำความสะอาดถูทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอก น้องๆแฝดก็สามารถที่จะเข้าไปเดินเล่นได้ นี่ช่างเขาก็เร่งให้สไตล์ย่านกนะฮะ จัดทีนี่จัดเต็มทำเสร็จอย่างรวดเร็ว ตรงด้านหน้านี่จะเป็นถนนนะฮะ ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยจะมองไปเป็นถนน แล้วก็ตรงส่วนของห้องน้ำข้างนอกเนี่ยคืออยู่ทางด้านข้าง แล้วก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านข้างเข้ามานะฮะ จอดได้สองสามคัน ตอนนี้ก็ทำเร็วนะฮะ อันนี้ปกติแล้วถ้าว่าถ้าเป็นทำเราต่อเติมบ้านทั่วไปเนี่ย โอ้ น่าจะเป็นหลายอาทิตย์
โอ้ย <laughs> จะเลย
ขึ้นมาโยกหน่อยเร็ว ก็ถูบ้านกันเลย เน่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  โอ้โห อ่ะ ถูบ้านเลยลูกอ่ะ โอ้อย่างเร็วนะ เอฟ ซี ถ้า ถ้าเราทำซ่อมแซมบ้านนี่อย่างเงี้ย น่าจะเป็นเดือนน่ะ นะฮะเป็นเดือนกว่าจะทำตรงนี้เสร็จนี่น่าจะเดือนนึงเดือนกว่าๆนะค่อยๆทำ แล้วก็ตรงนี้อีก แต่นี่คือทีมงานพร้อม นี่ฮะสเต็ป ของ บันไดตรงนี้ หนึ่งสองสามเนี่ยสามสเต็ปแล้วก็ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องแบบ สากๆนะฮะโดนฝนแล้วก็ จะไม่ลื่น อย่างสวยนะ เอฟ ซี นี่ ตอนแรกรั้วตรงนี้เนี่ยเป็นรั้ว รั้ว รั้วตาข่ายใช่ไหม เอฟ ซี ตรงนี้ เป็นลักษณะเป็นชั่วคราวเพราะว่า ย่านกรู้ว่าจะทำทางเข้ามา วางแผนไว้ก็เลยทำเป็นชั่วคราวแบบนี้ ตรงนี้นะฮะแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยจะโดนรื้อออกทำเป็นทาง ทางเข้ามาแบบกว้างนะ ทีนี้หน้าบ้านนะคือฝั่งนี้นะฮะอันนี้คือหน้าบ้าน แล้วก็ขับรถเข้าไปข้างใน อันนี้ก็เป็นถนน มิเกลมังกรก็มานั่งข้างนอกอยู่ช่วงหนึ่งนะช่วงที่เขา ทำเสร็จแล้วเนี่ยตอนเย็นตอนเย็นๆน่ะมานั่งก็นั่งนิ่งเลย เพราะว่าพอนั่งตรงนี้เนี่ยก็ได้เห็นวิวนะฮะ เห็นบรรยากาศ ข้างนอกลมดี ยานกก็จัดแบบด่วนเลยนะฮะ ทีมนั้นเข้าทีมนี้เข้าแบบ ให้เสร็จให้เร็วอ่ะ อันนี้ก็เป็น ประตู แล้วก็เดี๋ยวตรงข้างๆนี่ก็จะมีตัวกั้น ตัวกั้นนี่นะกันน้องตก กันน้องตกด้วย ตัวกั้นนี่ก็จะเป็นแนวตั้งนะฮะเป็นแนวตั้ง แนวตั้ง ก็ จะทำให้เขาปีนไม่ได้ แล้วก็ที่ชอบก็คือตรงนี้ เนี่ย เอฟ ซี นั่ง กินข้าวขัดสมาธิตรงนี้ได้เลย ต่อไปเผื่อมีกิจกรรมอะไรก็จานกก็พาทีมงานมา กินข้าวกินอะไรตรงนี้ได้กว้างขวาง นี่นะ เอฟ ซี ทำทีเดียวได้ประโยชน์หลายอย่างนะฮะทั้งน้องๆด้วยแล้วก็ ทั้ง ทีมงานย่านก ที่จะมาลุยงานด้านหลังนะฮะ เพื่อนหญิงพลังหญิงสู้